สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าปลาหมึกอยู่นอร์เวย์จ้ะ แต่ว่าอันนี้บ่ได้มาจากนอร์เวย์ดอก อันนี้ซื้อมาจาก โรงงานปลา โรงงานปลาเขาจะเอาปลาหมึกหมู่นี้มาตกปลา มาให้เรือประมงสำหรับออกตกปลานะจ๊ะ มันก็คือจั่งปลาหมึกกล้วยบ้านเฮานะจ๊ะ นี่ แต่ลางเทื่อก็มาจากไต้หวัน ลางเทื่อก็มาจากประเทศอังกฤษพุ้นจ้ะ บัดนี้เฮาสิล้างบ่ให้มีกลิ่นคาว บ่ให้มันมีเมือกนะจ๊ะ สิล้าง อันนี้เอาไส้เอาอิหยังออกเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้อากาศดีก็เลยว่าสิย่าง นี่จ้ะปลาหมึก โตงามอยู่นะจ๊ะ บางโตก็มีไข่ บางโตก็บ่มีไข่จ้ะ นี่เฮาสิล้าง อันนี้มีเกลือ ใส่เกลือลงไปแล้วจ้ะ เฮาสิเอาคลุกกับเกลือก่อน ล้างเกลือก่อน ตัวนี้มีไข่ ตัวนี้มีไข่จ้ะ เพิ่นแช่แข็งมาเป็นแพ็ค แพ็คหนึ่งก็ประมาณ 10 โลนะจ๊ะ แต่รสชาตินี่ก็สิบ่ค่อยกรอบคือจั่งอันปลาหมึกอันบ้านเฮาดอก เพราะว่าอาจสิเป็นเพราะว่าเพิ่นแช่แข็งโดน แล้วก็เป็นคือจั่งหมึกใหญ่ มันก็สิบ่ค่อยกรอบเท่าใดดอกจ้ะพี่น้อง แต่ก็พอกินได้เนาะ ก็ถือว่าเป็นหมึกสดคือบ้านเฮา อันนี้เพิ่นสิ เรือประมงอ่ะ เขาเจ้าสิซื้อไปตกปลา ตกปลาใหญ่น่ะจ้ะ ขายให้เรือประมง โรงงานปลาซื้อมาขายเรือประมง นี่เห็นบ่จ้า น้ำเมือก น้ำเมือกออกหลังจากที่เฮาคนกับไอ้เกลือแล้ว เฮาก็สิล้างออกจักหน่อย ล้างออกก่อน ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สินี่เลยจ้ะ น้ำส้มสายชู สิล้างกับน้ำส้มสายชูเนาะจ้ะ เมือกจั่งสิออกหมด ปลาหมึกก็สิได้กรอบ บ่มีกลิ่นคาว จริงๆ แล้วสิลอกหนังออกก็ได้เด้อจ้ะ แต่ว่าอันนี้สิย่าง ก็เลยคิดว่าบ่จำเป็นต้องลอกหนัง ตา ขยำขยำ เมือก เปิดน้ำล้างออกจ้ะ ล้างอีกจักน้ำแล้วจ้ะ น้ำเย็นเย็นเลยพี่น้อง ยิ่งกว่าน้ำออกจากตู้เย็นบ้านเฮา เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะหมัก สำหรับย่างมื้อนี้จ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวไปหมักกันเลยจ้ะ ก่อนสิหมักเฮากะบังจักหน่อยนะจ้ะ ตัวนี้มีไข่ ตัวนี้ก็มีไข่จ้ะ ท้องมัน อ้วนๆ ไข่ หมักเฮาก็สิใส่แต่ซีอิ๊วขาวนี่ล่ะจ้ะ เรียบร้อยแล้วเฮาหมักซีอิ๊วขาว เมนูของเฮามื้อนี้จ้ะหมักเรียบร้อย คลิปนี้ก็ขอฝากแค่นี้ละจ้าให้พี่น้องเบิ่งปลาหมึกสด แต่ว่าบ่แม่นของประเทศนอร์เวย์โดยตรงดอกจ้าเป็นนำเข้า เพิ่นสั่งไอ้โรงงานปลาสั่งมานะจ้ะ นี่จ้ะ คลิปนี้ก็ขอฝากแค่นี้ละจ้า สวัสดีจ้า